เทรซี่แลมแท็กทีมเบลล่าพร้อมคนดังเปิดตัวผักสดระบบไฮโดรโปนิก AQUAGREEN คุณเทรซี่แลมผู้ก่อตั้งแบรนด์ AQUAGREEN นำทีมจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ผักสดระบบไฮโดรโปนิก ระดับพรีเมียมจากแบรนด์ AQUAGREEN From Seed to Table จากเมล็ดผักสู่โต๊ะอาหารของทุกบ้าน ยกทัพแขกรับเชิญคนพิเศษอาทิ คุณภควัตชินทกานันท์ผู้จัดการใหญ่บริหารสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ต มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดผักไฮโดรโปนิก คุณแม็กซีน อินทิพร มาร่วมแชร์ trick การทานผักอย่างมีความสุข และแนะนำเมนูผักในการประกอบอาหาร พร้อมไฮไลท์สุดว้าว นางเอกสาวชื่อดังเบลล่าราณี ที่มาร่วมเผยเคล็ดลับการทานผักในชีวิตประจำวัน และแบ่งปันเมนูผักสดสุดโปรดแสนอร่อย ที่ต้องมีบนโต๊ะอาหาร โดยมีคิมทิติสันกู๊ดเบิร์น มิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม รับหน้าที่พิธีกรค่ะสำหรับ AQUAGREEN ผู้นำทางด้านนวัตกรรมไฮโดรโปนิกที่ประสบความสำเร็จในด้านความยั่งยืนของผัก และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่มีกระบวนการที่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ โดยเป็นผู้ที่คงความเชื่อเรื่องเกษตรสีเขียว ภายใต้แนวคิด ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมสีเขียวอย่างแท้จริง หว่านเมล็ดพันธุ์เพื่อเลี้ยงโลก ซึ่งคุณเทรซี่แลมผู้ก่อตั้งแบรนด์ AQUAGREEN ได้ตระหนักถึงศักยภาพทางการเกษตรอย่างไฮโดรโปนิก ซึ่งเป็นวิธีการเพาะปลูกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังคงความยั่งยืนของผลผลิตอย่างแท้จริง อีกทั้งยังเป็นวิธีที่สามารถควบคุมพลังงานของแสงแดด และสภาพอากาศตามธรรมชาติได้อีกด้วย เนื่องจากไม่ต้องใช้โรงงานที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลมหาศาลสำหรับระบบปรับอากาศและไฟ แอล อี ดี ที่ยังคงแพร่หลายในโรงงานอุตสาหกรรมกว่า สิบ ปีในการดำเนินกิจการของ AQUAGREEN ได้เติบโตขึ้นจากต้นกล้าน้อยๆ สู่การเป็นแบรนด์ที่มีความโดดเด่น และเป็นผู้นำด้านการผลิตคุณภาพสูงรายต้นๆของทุกภาคส่วนในเอเชีย และปัจจุบัน AQUAGREEN ยังมีบทบาทสำคัญในการผลิตผักสู่สังคมท้องถิ่น และนำเสนอนวัตกรรมใหม่ ด้วยการนำผักสายพันธุ์ใหม่ออกสู่ตลาด ด้วยเทคโนโลยีนำสมัย และผลผลิตต่อปีที่สูง ทั้งอัตราการเจริญเติบโตที่สูง การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์บริสุทธิ์เป็นศูนย์ รวมไปถึงการควบคุมคุณภาพสูงสุดในอุตสาหกรรม โดยสิ่งที่ AQUAGREEN สามารถมอบให้คือนวัตกรรมการเกษตรที่ยอดเยี่ยม และดูแลรักษาสุขภาพของคนรุ่นต่อไปค่ะ
My God. Uh, today's event is like we, we have been preparing for, for a month. Uh, thanks for the great support from Watsons team and the support from the mall. It's a very successful event. I'm so honored to have so many celebrity and movie stars to join in this event to build the, uh, the, the society together to promote healthy food.
ครับผมก็วันนี้นะครับก็คุณเทรซี่เองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็แน่นอนนะครับผมประเทศไทยเองแล้วก็ในส่วนของห้าง Gourmet Market นะครับผมที่ได้ให้เกียรติเราจัดงานในงานวันนี้นะครับผมแล้วก็งานวันนี้ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่ได้มาวันนี้เนี่ยแล้วก็แน่นอนก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยเช่นกัน
สำหรับภาคกรีนตอบโจทย์สำหรับผู้ที่รักสุขภาพในยุคนี้ยังไงบ้างครับ
Uh, they asked, how does AQUAGREEN provide a solution for people who love or is health conscious in this generation?
Okay. Um, by doing so, we uh, continue invest in innovation and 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 mark, uh, uh, sustainable uh, technology, and to make sure, and also at the same time, we provide a lot of product knowledge to our consumer. That's why we need to work with celebrity to promote how what kind of lifestyle is healthy living.
ครับผมก็สำหรับตัว AQUAGREEN เองเนี่ยเขาคอยพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะครับผมในการปลูกผักของเขาเองและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะเผยแพร่ข้อมูลนะครับผมให้กับผู้บริโภคของเขาทุกคน เพื่อที่จะสามารถพัฒนาชีวิตของเขาได้เอง
ที่มีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่แบบว่าอ่าทานผักไหมครับชอบทานผักอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮพี่โทษนะไม่ได้ยินเลยอะ
เอามีอะไรจะแบบแนะนำเพิ่มเติมสำหรับ
ค่ะ
ชื่นชอบในการทานผักไหมครับ
อ๋อโอเคค่ะจริงๆก็การที่เลือกผักสำคัญมากเลยนะคะอย่างแม็กก็จะเลือกที่เลือกผัก AQUAGREEN เพราะว่าหนึ่งเลยมันมันแก้ pain point ของการที่เรามาแล้วต้องมาล้างล้างผักคือเรามั่นใจว่าผักที่เรากินสะอาดปลอดภัยไม่มีสารอะไรต่างๆเลยแล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงด้วยฉะนั้นเปิดถุงปุ๊บกินได้เลยคือมันตอบโจทย์คนที่เริ่มกินผักหรือว่าชื่นชอบการกินผักหรือว่ารักสุขภาพอยู่แล้วค่ะ
ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่รักสุขภาพนะครับผมหรือเป็น health conscious อยากหุ่นดีนะครับผมอยากสุขภาพดีเนี่ยก็สามารถมาทดลองนะครับผมผลิตภัณฑ์จาก AQUAGREEN ได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยมีจำหน่ายแล้วนะครับผมที่ Gourmet Market นะครับผม เจ็ด สาขาด้วยกันมีที่นี่นะครับสยามพารากอนและก็นอกจากนี้ก็จะมี M Quartier The Emporium The Mall Lifestore บางกะปิ The Mall บางแค The Mall Lifestore งามวงศ์วานและก็ Design Village พุทธมณฑล
อ่าอยากให้ช่วยฝากข้อมูลหน่อยที่แบบสามารถข้อมูลได้ที่ไหนอะไรไงบ้างครับ
ค่ะ
Uh, and also, could Tracy, where can they look for more information about AQUAGREEN?
Oh, we have our our own uh, Line and Facebook and Instagram, and we, we are here to make our product to be accessible everywhere, every day.
ครับผมก็สำหรับช่องทางการติดตามนะครับผมก็ตอนนี้มี ไลน์ นะครับมี Instagram และ Facebook นะครับผมก็สำหรับเขาเองเนี่ยวันนี้เขามาเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับผมเข้าถึงผักได้ง่ายๆทุกวันครับ
ค่ะ